แก่แล้วล่ะ เลิกทำตัวเป็นเด็กเอาแต่ใจ อายุมากขึ้นภาวะทางอารมณ์ความคิดสติก็ต้องโตตามอะ เริ่มจากรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นบ้าง แม้สิ่งใดได้ยินก็อาจจะขัดหูขัดใจ แต่ถ้ามันจริงก็ต้องยอมรับมันให้ได้ แก่ขึ้นทุกวันนะแต่ทำไมนะใจบางลง ความอดทนต่ำเก็บความรู้สึกได้ไม่ค่อยอยู่ ใช้อารมณ์ใช้ความรุนแรงแก้ปัญหาแล้วคิดไปเองว่านะยิ่งแรงยิ่งร้ายแล้วคนจะเกรงใจบอกเลยไม่จริงอะ คนที่โตผ่านโลกมามากอาจจะนิ่งไม่แสดงออก มีแต่คนฉลาดน้อยเท่านั้นที่คิดว่าก้าวร้าวแปลว่าเก่งปากจัดแปลว่ากล้าตอบโต้ด้วยความรุนแรงแล้วจะดูเป็นคนมั่นใจ ถ้ายังเก็บความรู้สึกไม่ได้แล้วนะจะอยู่ยังไงในสังคมเนี่ยวิธีคนจริงของแท้เนี่ยต้องสตรองจากข้างในเนี่ยไม่ต้องเหวี่ยงวีนให้เสียโปรไฟล์ เพราะนี่แหละไม่แลกคือไม่ให้ราคาไม่ตอบโต้ต่างหากนะที่แปลว่าไม่แคร์ต้องเข้าใจให้ดีศึกษาให้ดีเรียนรู้ให้ชัดเจน เราจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเนี่ยจากข้างใน ในการฝึกฝนอบรมด้วยจิตที่ตั้งมั่นมีสมาธิในการฝึกปรือภาวนาให้มั่นใจมั่นคง เราจะเห็นถึงความแก่นแท้ในการเปลี่ยนแปลง เราจะไม่ยอมต่ออารมณ์ที่อ่อนแอหวั่นไหว และทำให้เราเนี่ยแปลเปลี่ยนได้ง่าย จำไว้